สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันที่แจ่ง
แจ่งหัวริน <laughs> ลืมชื่อกันนี่อยู่ข้างกับ อยู่หน้าโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนี่
โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
เรามาจุดผางประทีปกันวันนี้ วันแรก ลองเชิงจุดผางประทีปที่ แจ่งหัวรินตรงเขาเรียกว่ากำแพงเนาะกำแพงตรงแจ่งหัวริน
แจ่ง กำแพงคูเมือง
เด็กก็ไม่พูดไม่จาจดอย่างเดียว จุดอย่างคูเมือง คนมาเยอะมากเลยตรงนี้ พวกกำแพงสวยงามฝั่งนี้ก็มี
สวยงาม ยาวเลย
ยาวเลย สวยงามมากคนก็มาจุดกันเยอะเนาะ อ่ะไปเด็กจุดกันเลยเดี๋ยวไปจุดตรงนู้นด้วย ฝรั่งไปจุดข้างบนนะขึ้นไปจุดข้างบนเลย
ขึ้นไปได้ไง
ขึ้นตรงนู้นตรงนู้นมีบันได
อ๋อเหรอ
ใช่ตรงนู้นมีบันได
ไฟลมมันแรง
ลมมันแรงลมมันแรง
ใช่
สั้นกุดุดเราได้ละ
ก็น่ะยากแล้วอะ
สั้นกุดุด
วางมือนะลูกนะ
แล้วลมมันแรงด้วยมันไม่ค่อยติดอ่ะ
เฮ้ยของใครดับไปแล้ว
ต้องบังลมตรงนี้
ใครดับ
เอาลวกมืออีก
อะไรนะ มีที่แอบลม
อ้าวขึ้นมาได้ไง
อะไร จุดล่ะ
ก็เดินมาสิคะ
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยเด็ก หนึ่งสอง มาหนึ่งสอง วางเลยลูก
มันจะยากๆหน่อยนะ ลมมันแรง ได้อะ
ได้ไหม
เด็กเป็นละครใบ้แล้วช่วงนี้โตแล้วเป็นละครใบ้แล้วไม่เหมือนตอนเล็ก คนเยอะมากคนยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 2 ทุ่มเนาะ มา คนเยอะมาก ดูรถด้วยนะอันตรายรถ
เอาพรุ่งนี้แวะมาใหม่
ที่นี่คือแจง
แจงอะไรที่อยู่ตรงสวนบวกหาด
อะไรไม่รู้อยู่ตรงสวนวังหาด แจงกูเฮือนด้วยว่ะแจงกูเฮือน
กูเฮืองหรือเปล่า
กูเฮือน
เฮือนหรือเฮือง
เฮือน เฮือนเรือนนั่นแหละ ตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนตรงนู้น เด็กไม่สนละเด็กไปเองละปุ่งไปละ
ตรงนี้คือที่เขามีงานไม้ดอกกันทุกปี
ใช่
<laughs>
อ่ะ ไม่เปิดคลิปเลยเด็กอ่ะ เป็นเด็กใบ้ละ เรา รู้ชื่อแจงละชื่อแจงกู
กูเฮือง
เฮืองฮอนฮูกสระเอืององู เนาะแจงกูเฮือง อยู่ตรงข้ามกับ
สวนบวกหาด
สวนบวกหาดคนก็ยังวิ่งเล่นกันอยู่เลย ที่ออกกำลังกายไปสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้ แจงกูเฮือง จะไปจุดฝั่งนู้นด้วยไหมน้องไปจุดฝั่งนู้นน่ะ ตรงข้ามมันเนี่ย
จะตกน้ำไหม
ไม่ตกค่ะ
กระโดด
ตรงนี้ก็เยอะ สนุกกับการจุดเหรอ แบ่งไม่เอ็มจุดด้วยกับเจ้า
เอาแหละลูกจุดเลย เรามาอยู่กันที่ แจ่งกู่เฮือง
แจงกูเฮือนเราไปสองแจงก็คือแจง หัวลิน
วาลิน
แจงกูเฮือนสองที่ก็พอละ หมดละหนึ่งถุง
หมดแล้วหนึ่งถุง
เขาเรียกว่าปูจา ปูจาสี่แจง
เพิ่มแสงสว่าง ให้กับเชียงใหม่
จ้ะ จ้ะ
เพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตด้วยใช่ไหมคะ ป่าเวณียี่เป็งปีใหม่เมืองเอาไม่ใช่ปีใหม่เมือง
ใกล้ยี่เป็งละ
ยี่เป็งเชียงใหม่เจ้า
มีทุกปีเนาะอย่างนี้เขาเราแต่ทุกปีอะ มีเจ้าภาพนี่ใครไม่รู้หรอก <laughs> เราไม่รู้ <laughs> เราไม่ได้ไปหาข้อมูลมาแค่เห็นเฉยมันสวยก็ก็
สี่แจง สี่แจงเชียงใหม่
หามาที่มาจุดกัน
แต่จริงๆก็มีครบสี่แจง
เราไปแค่สอง
แต่เราไปสองแจง
ทางกลับบ้าน
ใช่ อีกสองแจงอยู่ฝั่งนู้น
แจกของแจกนู่นฝรั่งน่าจะเยอะ เป็นโซนท่องเที่ยว
กระตั้มกับ
สีภูมิ
สีภูมิ
จ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปคลิปกันตรงนี้แล้วนะคะเด็ก จะ เด็กพูดบ้างสิ หมดแล้วนะคะภารกิจของเด็กวันนี้
หนึ่งถุง
หนึ่งถุงนี้50 บาท
10 บาทซื้อในซอย60
60 บาท
บาทปกติก็50 60เป็นอะไรประมาณนี้แหละ ในผางมาที่เล็กๆก็
ต่างประเทศ
ไป
ไปคลิปนี้จะขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ
เด็กละ
ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
ข้างล่างนี้นะคะ
จ้ะเราไปต่อกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรไม่รู้
ตามไปดูด้วยนะคะค่ะฝากติดตามกันด้วยค่ะคลิปนี้น้องเนบไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
จ้ะ ตามกัน